TIPMSE Talk สองพันยี่สิบสอง Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน
TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท ที ซี Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังในประเทศไทยมีการนำแนวคิดการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลัก EPR มาศึกษาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว และในปีที่ผ่านมานะคะ มีการหยิบยกนำมาพูดถึงมากขึ้น รวมถึงหลายภาคส่วนก็มีการขยับเขยื้อนทดลองในรูปแบบต่างๆกัน อย่างในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มีการดำเนินการในรูปแบบของการศึกษาเพื่อพัฒนาเป็นนโยบาย โดยเริ่มต้นจากการพัฒนาโรดแมปการจัดการขยะพลาสติก ทั้งระยะที่ หนึ่ง และ สอง รวมถึงการศึกษาข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในส่วนของเอกชน ก็หันมาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการใช้หลักการ Eco Design เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์หรือการเก็บกลับเพื่อให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลมากขึ้น แต่สิ่งที่พิจารณาแล้วว่าในการดำเนินงานยังไม่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือการบูรณาการความร่วมมือของทุกฝ่าย ให้เข้ามาร่วมมือกันบนแผนงานเดียวกันอย่างแท้จริง โดย TIPMSE นะคะ เรามองเห็นความสำคัญดังกล่าว แต่ก่อนที่จะเล่าไปถึงสิ่งที่ TIPMSE ดำเนินการตามหลัก EPR นั้นนะคะ ขอนำรูปแบบ EPR ในต่างประเทศมาเล่าให้ฟังกันก่อน โดยเริ่มจากประเทศแรกเยอรมันค่ะ ซึ่งเป็นประเทศแรกที่นำเอาหลักการ EPR มาดำเนินการอย่างจริงจังค่ะ
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน